อันนี้เราก็มาตอบปัญหาธรรมะธรรมะกันต่อ จากที่เคยอัดไปเมื่อคลิปเมื่อวานหรืออะไรเนี่ยรู้สึกเสียงมันจะเบา ก็พยายามแก้ไขเรื่องแสงเรื่องเสียงนะเสียงมันเบา ลองใช้ไวเลสไมโครโฟนก็เสียงก็ออกไม่ไม่ดีอู้อี้อู้อี้บางทีก็ดังบางทีก็ค่อย คงมันจะส่งคลื่นกันระหว่างเครื่องกับไอตัวไวเลสนั้นมันคงจะไม่เสถียร คราวนี้อัดโดยตรงเลยมันก็มันก็เดี๋ยวชัดบ้างเดี๋ยวมันก็ดังบ้างเดี๋ยวก็ค่อยบ้าง แล้วถ้าใครมีความรู้แนะนำมาก็แนะนำมาได้นะ นะเรื่องที่ให้เสียงดังเสียงค่อยเนี่ยก็พยายามแล้วอยู่ห่างตัวเนี่ยไม่ ไม่ถึงศอกคืบกว่า นี่อาจจากตัวโทรศัพท์โดยตรงเลยไม่ใช้ไม่ใช้ไวเลสไมโครโฟนละ คราวนี้ก็มาถึงคำถามว่ากราบนมัสการครับพระอาจารย์ผมนั่งสมาธิประมาณสามเดือนครับ ตอนนี้มีอาการฟุ้งซ่านในธรรมคิดแต่เรื่องธรรมบางทีพูดธรรมะอยู่คนเดียวขอวิธีการแก้ไขหน่อย อาการที่เราปฏิบัติธรรมแล้วในใหม่ๆอย่างเช่นเจริญสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีวิปัสสนาก็ก่อนที่จะเข้าสู่วิปัสสนามันก็ต้องผ่านสมถะสมถะมาก่อน คราวนี้พอเราปฏิบัติไปมันก็มีไอ้พวก มารมาผจญ กิเลสมารเอ่ยราคะโทสะโมหะเราจะนั่งสมาธิกำหนดความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกซะหน่อย นะมันเป็นทั้งสมถะวิปัสสนาพอเจาะเข้าไปมีสติเจาะเข้าไปเป็นสมาธิหน่อยนึงมันก็เข้าไปสู่อัตตามันก็มีแหละโลกของ มันจะไปเราจะไปสู่โลกแห่งความมีตนไม่ได้ก่อได้พึ่งแล้วก็นี้ไอ้พวก รูปเสียงเรียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นกาม กามฉันทะโลกของกามมันก็คอยดึงเราไว้มันเคยให้กำลังเรา นะก็มันก็มีกับความมุ่งนะความ นะคิด นะไปในทำนองกามพอเราก็จะเจริญสติให้ดูลมหายใจเข้าไปคู่ที่สองที่สามที่สี่ที่สิบที่ร้อย มันเข้าไปสู่ส่วนละเอียดนิดหนึ่งมันก็เข้าไปสู่เถียงก็เรียกว่า กามฉันทะพยาบาทความคิดแช่งสัตว์ให้วินาศมันก็โผล่ขึ้นมา ถีนิมิทะความง่วงเหงาหาวนอนก็โผล่ขึ้นมาพอลึกเข้าไปละเอียดเข้าไป ร่างกายเราหนักบ้างหรือว่าเราเข้าไปสู่ส่วนละเอียดแล้วมันก็จากจะจะดับจากหยาบไปสู่ละเอียดสติเรายังฝึกไม่ดีพอมันก็อาจจะเผลอม้อยหลับไปบ้าง นะเพราะสติอย่างน้อย แล้วก็ร่างกายของเราถ้ามันอ้วนเกินไปมันก็ทำให้เกิดความง่วงเหงาหานอนได้ง่ายตัวก็หนักนั่งได้ไม่ได้ทน ก็ถึงได้ให้รักษาศีลแปดก็ทำท้องตามตอนท้องว่างๆอาจจะผ่านได้ง่ายถ้าใครติดจุดไอ้ความง่วงจากตัวหนักเนี่ยนะ ทำตอนท้องว่างๆมันจะช่วยได้เยอะ ก็นี่ถ้าถ้าถ้าไปติดไอ้ตัวง่วงจากไอ้การที่เราก็พออารมณ์ละเอียดเขาเราจะไป ไปง่วง เผลอสติไปตามนิมิตก็เลยพอไม่มีที่เกาะมันก็ไปตามนิมิตคิดฟุ้งซ่านไป อันนี้ต้องเจริญสติให้มากขึ้นมาแค่หน่อยเขาเรียกว่าทำให้มันจนกระทั่งมันชัดเจนและต่อเนื่องอย่าดูลมความความรู้สึกที่ลงกระทบก็ดูจนกระทั่งความรู้สึกมันชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่อง นั้นถึงจะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปถึงเนี่ยเนี่ยกิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารวิสังขารมารก็เป็นบุญญาภิสังขารแล้วกันนี่มาถึงมารตัวนี้แล้ว นั่งไปสามเดือนไงครับมันก็คันนี้ก็มันก็ฟุ้งซ่านในธรรมแล้วก็มีมันอยากจะไปชวนคนโน้นมาทำบุญอยากคนนี้มาปฏิบัติอยากจะสร้างทานอยากจะสร้าง กุฏิสักหลังนึงอะไรแต่มีอะไรเนี่ย นะสร้างโน้นสร้างนี่ที่เป็นเกี่ยวกับทางพุทธศาสนา นั่นก็เรื่องบุญญาภิสังขารเนี่ย แล้วก็บางทีก็ว่าโอ้โหนั่งสมาธิแล้วเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับมันก็จิตมันแวววายรู้โน่นเห็นนี่อะไรรู้อะไรสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเนี่ยเกิดซาบซ่านฟุ้งซึกซาบซึ้งในพระธรรม มันก็คิดแต่เรื่องธรรมพูดแต่เรื่องธรรมอย่างเดียว นี่เทวบุตรมารอภิสังขารมารผ่านเทวบุตรมารอภิสังขารมารบุญญาภิสังขารอบุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขาร แล้วมัจจุมารคือความตาย แต่เรานั่งไปเราต่อสู้จนกระทั่งผ่านมารพวกนี้ได้เนี่ย มันก็ไปสู่ความตั้งมั่นแล้วก็จนกระทั่งจิตวิมุตติ จิตตั้งมั่นเนี่ยก็มันผ่านจากอำนาจของไอ้พวกชั้นหนึ่งสองสามสี่ รูปชั้นสี่รูปชั้นสี่ไปถึงตั้ง มีพลังเลย แล้วมันก็ดับอะไรมันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็ต้องตกลงมา ไปถึงจุดจุดสูงสุดก็เรียกว่าจิตตั้งมั่นแล้วก็จนกระทั่งจิตหลุดพ้นก็เรียกว่าจิตวิมุตติ แล้วก็เนี่ยก็เราก็เป็นไงที่คนสงสัยที่คนที่ปฏิบัติไปแล้วบางทีก็เข้าใจตัวเองสำเร็จพระอรหันต์เนี่ย บางคนสำเร็จจริงๆก็มีเพราะบารมีเขาได้แล้วเขาถึงแล้ว อย่างในสมัยพุทธกาลพุทธกาลเนี่ย ในยุคปัจจุบันนี่ก็อาจจะมีก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการการสำคัญตนผิดเพราะว่าวิมุตติเนี่ยอ้าว มันเกิดขึ้น คิดว่าตัวเองพระอรหันต์อยู่อยู่มาไม่นานไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือน เดี๋ยวมันก็เสื่อมไปอ้าว กลับไปเละเทะอย่างเก่าอีก เพราะเราเข้ายังเข้าไปยึดติดในอัตตาไงมีสติในอัตตามันมีขบวนการของจิตมันมีจิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะจิตประกอบโมหะจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านจิตเป็นฌาน จิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้น มันมีหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือว่าเรายืนหลักใน หลักของถ้าเราเจริญสมถะเราก็จะเจริญในหลักของสมถะทำจิตของเราให้สงบเรื่อยไปไม่สนใจเรื่องข้อธรรมเรื่องอะไรแต่มีอะไรที่เป็นความฟุ้งซ่านรำคาญจิต ซึ่งเป็นปัญญาโลกิยะที่เราคิดเราปรุงแต่งขึ้นมาก็เรียกว่าบุญญาภิสังขาร ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วก็ไม่ให้ยึดแล้วก็ให้มีสติอยู่กับสัมมัญญาสองตัว ทำลายความยินดีไล่นี้ทิ้งไปไม่ว่าจะเป็นส่วนบาปก็ตามส่วนบุญก็ตามที่มันมาปรุงแต่งเราเนี่ย ฌานสมาธิก็ตามเราไม่สนใจเราสนใจสติอยู่กับสัมมัญญะ เมื่อเราเจริญสติสัมปชัญญะให้ชัดเจนต่อเนื่องเดี๋ยวมันก็จะผ่านพวกนี้ไปหมดแล้วจนกระทั่งถึงเจโตวิมุตติแล้วก็ปัญญาก็วิมุตติด้วย แต่ขั้นแรกก็ขั้นต้นๆมันก็อาจจะได้เห็นตัววิปัสสนาก่อนเห็น ปัญญาวิมุตติ แล้วก็ค่อยๆทำเรื่อยไปอย่างนี้ อย่าลืมสติสัมปชัญญะให้ในสัมปชัญญะที่ชัดเจนไปเรื่อยในฐานกายเวทนาจิตธรรมเป็นทางแก้